และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเราได้ติดตามเรื่องของภาวะออทิซึมหรือว่าออทิสติก ไม่เพียงเท่านี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูกันว่าปัจจุบันนะคะเรามีมูลนิธิออทิสติกไทยซึ่งเขาเนี่ยค่ะมีการส่งเสริมพัฒนาค่ะให้คนที่มีภาวะออทิสติกค่ะดึงศักยภาพของตัวเองก้าวข้ามขีดจำกัดค่ะและสามารถดำรงชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไปจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมค่ะ
ภาพวาด งานศิลปะ ผลิตภัณฑ์ฝีมือที่จัดแสดงในอาร์ตแกลเลอรี่ มูลนิธิออทิสติกไทย เป็นส่วนหนึ่งของความสร้างสรรค์จากน้องๆ และบุคคลออทิสติก ที่ผ่านการฝึกอาชีพจากครูพี่เลี้ยง ให้สามารถผลิตผลงานได้เท่าเทียมกับคนทั่วไปในสังคมได้ กว่า สิบหก ปีที่มูลนิธิออทิสติกไทย ในฐานะองค์กรสาธารณประโยชน์ ดำเนินงานภายใต้รูปแบบวิสาหกิจเพื่อสังคม หรือ Social Enterprise โดยไม่แสวงหาผลกำไร ภายใต้ความมุ่งมั่นที่จะสร้างโอกาสในชีวิต และกระตุ้นพัฒนาการให้กับบุคคลออทิสติกตั้งแต่ในวัยเยาว์จนเติบใหญ่ สามารถประกอบอาชีพได้ รวมทั้งกระตุ้นให้สังคมเปิดโอกาสให้กับบุคคลออทิสติกได้อย่างทัดเทียมกับคนทั่วไป
มูลนิธิออทิสติกไทยเราเป็นองค์การสาธารณประโยชน์นะครับที่เราได้รับการรับรองจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับแล้วก็ผ่านการประเมินมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการในระดับดีมากเพราะฉะนั้นกิจกรรมสำคัญที่เราทำเนี่ยเราเน้นเรื่องของการสนับสนุนครอบครัวนะครับก็คือให้ความรู้คุณพ่อคุณแม่นะครับของเด็กพิเศษและเด็กออทิสติกให้ให้สามารถที่จะพัฒนาแผนการเรียนรู้แผนการฝึกลูกด้วยตัวเองที่บ้านได้แล้วเราก็มีการจัดบริการไม่ใช่เฉพาะแต่ที่มูลนิธินะครับเรามีศูนย์ที่เรียกว่าศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิต บุคคลออทิสติกใน สี่สิบ จังหวัดนะครับเราก็จะจัดเป็นโปรแกรม development นะครับพัฒนาการโดยใช้พ่อแม่เนี่ยเป็นครูนะครับคือเรา training พ่อแม่แล้วให้พ่อแม่ไปช่วยลูกแล้วก็ช่วยช่วยเพื่อนนะครับเราก็มีการพัฒนาหลักสูตรเราก็มีสหวิชาชีพนะครับมาร่วมกันอันนี้คือภารกิจอันที่หนึ่งอันที่สองที่มูลนิธิทำต่อเนื่องมาตลอดก็คือพยายาม support ให้น้องๆเนี่ยเข้าไปรับการศึกษาแบบเรียนรวมหรือว่าเรียนร่วมที่เรียกว่า inclusive education นะครับเราก็ไปช่วยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยทำการศึกษาสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือในโรงเรียนทั่วไปเนี่ยเราไปร่วมกันพัฒนาห้องเรียนคู่ขนานที่เป็นห้องเรียนพิเศษในโรงเรียนปกติเนี่ยให้เด็กออทิสติกไปเรียนอีกระบบหนึ่งที่เราทำก็คือส่งเสริมกศนนะครับเพราะว่าเด็กออทิสติกหรือว่าเยาวชนออทิสติกส่วนหนึ่งเนี่ยจบจากประถมแล้วไม่มีที่เรียนศูนย์นี้จะเป็น three in one เลย เตรียมความพร้อมได้เรียนรู้นะครับทักษะอาชีพด้วย แล้วก็เตรียมหลาย ๆ skill ให้กับน้องๆเขานะครับ ก็ทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้ แล้วก็มีสมรรถนะตามหลักสูตร แถมได้วุฒิบัตรด้วยนะครับ อันที่สามเนี่ยเราเรียกว่าศูนย์ฝึกอบรมเพื่อการทำงานนะครับสำหรับบุคคลออทิสติกนะครับเรามีที่มูลนิธิเรามีศูนย์ที่เรียกว่า ซี พี True Autistic Thai Vocational Center นะครับศูนย์นี้ความตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยเราตั้งใจให้เป็นคล้ายๆเตรียมเพื่อเข้าสู่การทำงานนะครับก็จะมีน้องๆมาฝึกหลักสูตร ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ทางบริษัทกับมูลนิธิเนี่ยร่วมกันพัฒนามีหลายๆบริษัทเข้ามา แล้วเราก็ไปขอให้กระทรวงแรงงาน โดยเฉพาะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเขาเรียกว่ารับรองหลักสูตรให้เรานะครับก็มีการพัฒนาหลักสูตรแล้วก็ฝึกเด็กนะครับตามโปรแกรมที่กำหนดนะครับพอฝึกแล้วเนี่ยน้องบางคนก็สามารถไปทำงานในบริษัทได้ หรือบางคนก็ไปทำงานในหน่วยงานต่างๆได้ วันนี้เราก็ได้รับความสนับสนุนให้ทำเรื่องอาชีพเป็นบาริสต้านะครับก็มีบริษัทใหญ่ๆหลายแห่งนะครับที่รับน้องเราไปเป็นบาริสต้าในบริษัท แต่ว่าเนื่องจาก จำนวนของเด็กเรามีทั่วประเทศนะครับเราก็เลยทำเป็นหลักสูตรออนไลน์ด้วย แล้วก็ออฟไลน์ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ไปสนับสนุนเขาเปิดเป็นร้านกาแฟเป็นคล้ายๆ street coffee ครับร้านกาแฟในชุมชนนะครับแล้วก็ให้เขามีโอกาสเรียนรู้พัฒนาแล้วก็ทำธุรกิจของตัวเขาเอง สมัยแรก ๆ เลยเนี่ยเราเน้นอาชีพที่เรียกว่าไปทำงานในบริษัท เช่นทำงานสำนักงาน เราทำมาปีนี้ปีที่แปดที่เก้าแล้วนะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะมาระยะหลังเนี่ยที่เรา มีการเรื่อง New Normal เข้ามาพอ New Normal เข้ามาเนี่ยเราเริ่มมองอาชีพกระแสใหม่นะครับคืออาชีพเชิงดิจิทัลแล้วเราค้นพบครับว่าน้องๆที่เป็นออทิสติกเนี่ยหลายคนเนี่ยเขามีศักยภาพด้านการเรียนรู้ดิจิทัลสูงมาก คืออะไรที่ทำเป็น routine อะไรที่ทำเป็นซ้ำๆเช่นเขียนเว็บไซต์ เขียนขั้นตอนโปรแกรมนะครับหรือการคีย์ข้อมูลนะครับหรือว่าแม้กระทั่งการวาดรูปที่เป็น digital art เมื่อก่อนเรามีโปรแกรมที่เรียกว่า Art Story by Autistic Thai ซึ่งตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะเรามี social enterprise ของเราเองนะครับแล้วก็มีจิตรกรที่เป็นออทิสติกที่วาดรูปนะครับพัฒนาจากศิลปะบำบัดมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เห็นเนี่ยฮะ จำหน่ายได้มีรายได้ แต่วันนี้เราเห็นว่าหลายคนสามารถใช้ skill ด้านดิจิทัลได้ บางคนที่วาดภาพเป็นเข้าไปสู่ระบบ เอ็น เอฟ ที แล้ว Metaverse ตอนนี้เขาทำได้แล้ว แล้วก็กำลังเปิดสอนเขาเปิดแพลตฟอร์มที่เป็น wallet ของตัวเอง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาชีพกระแสใหม่ที่เป็น New Normal เนี่ยก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่เราสามารถยกระดับได้แล้วเสน่ห์ของอาชีพเหล่านี้คืออยู่ที่ไหนก็ทำได้
และไม่เพียงการฝึกอาชีพเท่านั้นที่นี่ยังเป็นพื้นที่ของการเริ่มต้นการทำงานและการได้ทำในสิ่งที่ชอบไปพร้อมกันน้องแอปเปิลและน้องก๊อฟได้บอกเล่าถึงประสบการณ์ทำงานและได้รับการฝึกฝนเพื่อพัฒนาความสามารถพิเศษจนกลายเป็นกิจกรรมที่สร้างผลงานและรายได้ไปพร้อมกันอีกด้วย
เพราะว่าเกิดจากว่าตอนเปิ้ลสี่ขวบเปิ้ลพูดไม่ได้เลย ตอนนั้นแม่ก็เลยลงมาบำบัด ตอนนั้นเปิ้ลก็เริ่มพูด เปิ้ลเริ่มวาดรูปตั้งแต่ตอนนั้นทั้งที่เปิ้ลพูดไม่ได้ ก็ต้องใช้ภาพวาดในการสื่อสารนะคะ ภาพแรกเป็นภาพที่เปิ้ลเขียนวาดตามโฆษณาที่เปิ้ลดูนะคะ เป็นภาพลายเส้น จับดินสอ ชอบที่สุดก็คือสีน้ำค่ะ คือสีน้ำคนจะมองว่าทำยากแต่ว่าสำหรับเปิ้ลได้ค่ะ คือเปิ้ลฝึกฝนการลงสีน้ำไปเรื่อยๆ แล้วชอบที่สุดก็คือตรงสีน้ำที่เป็นทิ้งคราบนะคะ มันมีเสน่ห์ งานส่วนใหญ่ของหนูก็จะมีเป็นพวกสำนักงาน การช่วยงานสำนักงาน การทำเอกสาร บางครั้งก็สอนน้องที่ห้องประจำห้อง แล้วก็แล้วก็ถ้ามีลูกค้าก็จะวาด ลูกค้าจะมาเรียกก็จะเรียกตามงาน Art Story ค่ะ ออกแบบพวกภาพการ์ดแต่งงานนะคะ ตามคอนเซปต์ที่เขาแจ้งไว้นะคะ
เล่นมาตั้ง ตั้งแต่เข้ามาที่มูลที่ออทิสติกไทยใหม่ๆก็ก็ก็ได้เข้าวงดนตรีไทยอรุณจันทราแสดงงานดนตรีไทยที่ตามสถานที่ต่างๆได้ความสนุกได้ได้ได้ความสามัคคีต่อเพื่อนๆในหมู่คณะและและรู้จักการการรอคอยครับสามารถทำความเข้าใจกับงานนั้นๆได้ครับก็ต้องรับผิดชอบเรื่องงานที่ที่พิมพ์งานในวันนี้แล้วก็มีการแยกเอกสารการคัดกรองเอกสารส่งเอกสารมีปัญหาเรื่องงานก็จะปรึกษาคุณครูและเพื่อนๆให้อธิบายให้เข้าใจกับงานนั้นๆครับ
อย่างไรก็ดีความสำเร็จของการกระตุ้นพัฒนาการและฝึกทักษะบุคคลออทิสติกจะสำเร็จสู่เป้าหมายได้นั้นประธานมูลนิธิออทิสติกไทยยังย้ำว่าต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชนที่จะเข้ามาร่วมมือกันโดยที่ผ่านมาเครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Corporation ให้ความสำคัญกับการมอบโอกาสและส่งเสริมกระตุ้นพัฒนาการด้วยการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีสื่อการเรียนรู้และการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่อย่างต่อเนื่องนับว่าเป็นประโยชน์ต่อมูลนิธิเป็นอย่างมาก
ต้องขอบคุณกระบวนการจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยเรามี partner นะครับเยอะมากเลยอย่างทรูปลูกปัญญาก็มาช่วยคราวครั้งเมื่อสักปีสองปีที่ผ่านมาช่วงโควิดเนี่ยเราทำสื่อบ้านเรียน เพราะว่าเด็กไปเรียนโรงเรียนไม่ได้ เราก็ส่งสื่อเนี่ยไปให้น้องๆฝึกทักษะที่บ้าน ตอนนั้นก็เป็นสื่อทำมือเนี่ยครับทำบัตรภาพบัตรคำระบายสีปั้นดินน้ำมันอะไร แต่แต่มาระยะหลังเนี่ยเราเริ่มมองเห็นเรื่องของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เช่นแอปพลิเคชันนะครับ True ก็พัฒนาให้เรามาถึง ห้า โปรแกรม วันนี้เนี่ยเราลงพื้นที่นะครับ ไปเยี่ยมผู้ปกครองหลังจากที่โควิดผ่อนคลายเนี่ยก็จะมีน้องๆรุ่นใหม่ๆห้าขวบ เจ็ดขวบ แปดขวบ สิบขวบ พวกนี้ยังไม่พูดนะฮะเราก็ถามพ่อแม่ว่าปู่ย่าตายายด้วยว่าอยากให้ลูกหลานทำอะไรได้บ้างเขาบอกอยากให้ลูกพูดได้ สื่อสารได้พอดีเรามีแอปที่ชื่อว่า Communication ซึ่งเราพัฒนากับ True มาหลายปี เราก็คิดว่าโปรแกรมนี้สำคัญเราก็เลยบอกกับผู้ปกครองว่าเดี๋ยวเราจะสอนทำเป็นคลิปนะ เราทำให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็แชร์ไป บางคนก็ดู แล้วก็มีระบบออนไลน์ เราก็ใช้ VRoom นะครับ ส่งให้เขาไป เราก็ support เรื่องอินเทอร์เน็ตเข้าไปเนี่ยบางบ้านเขารวมกลุ่มกันเจอกันนะฮะ ให้เขามาเรียนที่ศูนย์แล้วก็ train กันก็ก็ได้ผลนะครับ เด็กเริ่ม สามสี่ เดือน เด็กเริ่มที่จะพูดเป็นคำได้ เรามีการ follow เราทดลองทำสูงสุดเนี่ยเก้าเดือน นะครับที่ฝึกกันต่อเนื่องแล้วพอลูกเขาสื่อสารได้เนี่ยก็โอเคก็หมุนเวียนให้คนอื่นใช้งานกันไปนะครับแล้วพอน้องเขาผ่าน step นี้ไปเนี่ยเราก็ใช้ระบบ Visual Support ซึ่งหลักสูตรพวกนี้ในเว็บไซต์ของมูลนิธิออทิสติกไทยนะครับ ออทิสติกไทย ดอท คอม แล้วก็ในเพจเนี่ยเราก็จะมีคลิปเผยแพร่ให้ อันนี้ก็เป็นการให้ความรู้อีกแนวหนึ่งหลังจากที่เราเจอเรื่องของโควิดเนี่ยเราก็ต้องปรับรูปแบบ เราก็ได้รับการสนับสนุนพวกนี้จากภาคีที่เกี่ยวข้องครับ
ด้วยความเชื่อมั่นว่าบุคคลออทิสติก บุคคลที่มีความบกพร่องทางพัฒนาการหรือการเรียนรู้ ตลอดจนคนพิการทุกคน ล้วนมีศักยภาพที่จะพัฒนาความสามารถ ขอเพียงโอกาส และการสนับสนุน ความเข้าใจจากทุกภาคส่วนในสังคม ย่อมส่งเสริมให้บุคคลในกลุ่มเป้าหมายดำเนินชีวิตอิสระในสังคมได้อย่างสมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ตลอดสามารถประกอบอาชีพและพัฒนาศักยภาพได้อย่างไร้ขีดจำกัด เท่าเทียมกับคนปกติทั่วไปในสังคมได้เช่นกัน